3 ราศีดวงได้ลาภบุญพาวาสนาส่งได้โชคได้ลาภเพราะบุญเก่าหนุนนำเรื่องของความร่ำรวยบอกเลยว่าไม่เข้าใครออกใครบางครั้งการที่คนเราจะร่ำรวยได้ก็มาจากหลายสาเหตุอาจจะเป็นโอกาสดีๆที่พัดเข้ามาในชีวิตหรือเป็นโชคลาภที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งทั้งหมดก็มาจากบุญวาสนาล้วนๆหากใครมีบุญเก่าที่เคยสะสมมาก่อนก็ถือว่าเป็นแต้มต่อที่ทำให้ได้โชคได้ลาภซึ่งในช่วงนี้จะมีอยู่3ราศีที่ดวงดีมีโอกาสได้โชคได้ลาภเพราะบุญเก่าหนุนนำทำให้ได้โชคลาภซึ่งจะมีราศีอะไรบ้างก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ3ราศีบุญพาวาสนาส่งได้แก่ ราศีเมถุนผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ในบรรดา3ราศีชาวราศีเมถุนถือว่าดวงดีแบบเข้มข้นสุดๆช่วงนี้เป็นช่วงที่บุญเก่าหนุนนำทำให้ได้โชคลาภเพราะฉะนั้นถ้าใครทำบุญมาเยอะบอกเลยว่าตอนนี้ได้เปรียบแต่ถ้าไม่ค่อยได้ทำบุญจะเริ่มมาทำตอนนี้ก็ไม่สายขอให้หมั่นทำบุญด้วยอาหารตักบาตรหรือถวายภัตตาหารเพลจะเป็นผลดีกับดวงชะตาอย่างมาก ราศีธนูผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคม ชื่นใจเลยสำหรับชาวราศีธนูเหตุเพราะว่าดวงชะตาราศีธนูถือเป็นราศีที่เจอกับอุปสรรคปัญหามาอย่างยาวนานชีวิตจะดีแต่ก็ดีไม่สุดแต่ยังโชคดีที่มีโชคลาภเข้ามาเหมือนกับน้ำทิพย์ที่เข้ามาชโลมจิตใจทำให้มีความสุขขึ้นมาได้บ้างแม้ว่าจะเป็นโชคลาภก้อนเล็กๆแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในช่วงนี้ ราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมยิ้มกว้างได้มากกว่าที่ผ่านมาเพราะในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงแห่งการรับทรัพย์ของชาวราศีกุมเลยก็ว่าได้ รายได้เงินทองถือว่าดีมากกว่าแต่ก่อนพอสมควรแต่บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้จะมีโอกาสที่ได้ลาภก้อนเล็กส่วนลาภก้อนใหญ่ราหูย้ายชาวราศีกุมจะมีโอกาสได้เงินได้ทองได้ผลประโยชน์ก้อนใหญ่และอาจจะได้มากเกินคาดด้วยซ้ำฝากให้ทุกคนทุกราศีหาโอกาสในการทำบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการสะสมบารมีทำให้ดวงชะตาดีได้โชคลาภแบบระยะยาว หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ